หน้าหมองคล้ำแล้วไม่ bright ไม่
ครับผม
glow
ถ้าพูดเหมือนเม็ดสีเป็นโรงงานคือไปยับยั้งลายการผลิตเลย
เรียกได้ว่าปิดโรงงานแต่ต้นเลยใช่ไหมจุดด่างดำจากฝ้าค่ะ
ใช่ ถูกต้อง
บอกเลยว่าปัญหาเนี้ยบีมอินมาก สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังประสบปัญหาผิวไม่เรียบเนียน ผิวโทรมหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือใครที่มีจุดด่างดำมีฝ้าที่เกิดจากแดด ดูคลิปนี้รับรองว่าสวยเป๊ะปังแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทุกคนอยู่กับบีมและ Skin In Style แต่วันนี้ค่ะบีมไม่ได้มาคนเดียวค่ะบีมมากับกูรูด้านความงามเจ้าของเพจดัง EB บ้าบอ คุณเต๋าวันนี้คุณเต๋าอยู่กับบีมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณเต๋า
สวัสดีครับคุณบีมครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ค่ะ โอ้ยบีก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาคุยกับคุณเต๋าแล้ววันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเรามีปัญหามากมายเกี่ยวกับผิวพรรณเลย
ครับผม ครับผม อืม
อยากจะให้คุณเต๋าแนะนำเพื่อนๆนิดนึงที่กำลังมีปัญหาผิวค่ะ
จริงๆ ตอนนี้ครับเทรนด์ที่แบบเป็นปัญหาผิวของแบบเอ้ยผู้หญิงไทยวัยทำงานแบบทุกคนเลยก็คือผิวไม่เรียบเนียนแล้วก็หมองคล้ำซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหานี้ครับมีเยอะแยะมากมายเลยอย่างแรกเราแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
work hard กันความเครียดเนี่ยมันส่งผลเยอะมากเลย อย่างแรกก็คือมันจะทำให้แบบเอ้ยหน้าเราเนี่ยเกิดสิวง่ายขึ้นสิวอุดตันไม่เรียบเนียน
ค่ะ
แล้วก็เฮ้ยยิ่งเครียดมากหน้าเราก็จะยิ่งหมองคล้ำขึ้นด้วย
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือ PM 2.5 ไปอีก
ใช่แล้ว
มลภาวะต่างๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฮอร์โมน เพราะผู้หญิงเนี่ยเวลาช่วงประจำเดือนเนี่ยจะมีฮอร์โมน
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนที่จะหลั่งในช่วงประจำเดือนเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ผู้หญิงอ่ะหน้ามันง่ายขึ้น แล้วก็เป็นสิวได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งขอแถมนะครับ
อ่ะโอเคค่ะ
แสงแดด เพราะทุกวันนี้เราก็คือต้องออกไปทำงานก็ต้องเจอแสงแดดอยู่แล้ว
ค่ะ คือเราอะบก skincare กันอยู่แล้วค่ะคุณเต๋าแต่ว่ามันจะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะที่แบบช่วยแก้ปัญหาผิวไม่เรียบเนียนอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีแนะนำมา 2 ตัวหลักๆ เลยละกันครับ
ค่ะ
ตัวแรกเลยที่ควรจะมีนะก็คือตัว AHA
ค่ะ
AHA เนี่ยมันคือตัว Alpha Hydroxy Acid ครับ ตัวนี้หลักๆของเขาคือมันช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ถ้าเรายิ่งอายุมากขึ้นอ่ะการผลัดเซลล์ผิวของเราอ่ะจะผิดปกติ มันต้องใช้ตัวช่วย ซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วครับที่มันกองทับบนผิวเราอ่ะให้มันหลุดไปทำให้แบบเฮ้ยมันกระจ่างใสขึ้นแล้วก็มัน glow ขึ้น อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวไนอาซินามายเคยได้ยินไหมครับ
อืม ไนอาซินามายเคยได้ยินค่ะแต่ว่าไม่ทราบเลยคุณเต๋า
ไนอาซินามายถ้าจะพูดง่ายๆ คือวิตามิน B3 ประโยชน์ของไนอาซินามายเนี่ยมีหลายอย่างมากๆเลย แต่ว่าอย่างแรกที่ยกมาในหัวข้อนี้ก็คือเพราะว่ามันสามารถเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้
อื ม
เท่านั้นยังไม่พอนะครับไนอาซินามายเนี่ย
ค่ะ
มันยังสามารถลดการระคายเคืองผิวได้ด้วยเท่านั้นยังไม่พอเขายังมีประโยชน์อีก
ค่ะ
ก็คือถ้าใครหน้ามันการใช้ไนอาซินามายเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆ
แล้ววันนี้ค่ะเรามี product หนึ่งที่จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกค่น
ใช ก็คือวางอยู่ตรงนี้เลยครับ กับน้องคนนี้เลยตัว Number 7 Pro Bright Tone Perfection Serum ครับซึ่งตัวเนี้ยเขามี
ค่ะ ค่ะ
Active Ingredient ที่เราพูดไปเลยทั้ง 2 ตัว คืออย่างแรกคือเขาใส่ 4% Niacinamide ลงไปครับ ดังนั้นเนี่ยสามารถหวังผลเรื่องการลดการขนส่งเม็ดสีได้เลยก็คือทำให้ผิวกระจ่างใสแน่นอน
ค่ะ อืม
เท่านั้นยังไม่พอนะครับเขาใส่ตัว 5% AHA Complex เข้าไปครับ คือเขาเนี่ยจะไม่ได้ใส่กรดแค่ตัวเดียวนะ คือเขาจะเป็น complex ทั้งหมดเลย ก็คือจะมีทั้ง glycolic แล้วก็แลคติกร่วมกันใน complex เนี้ยครับยังมีตัว algae extract หรือว่าสารสกัดจากสาหร่ายมาด้วย มี cica มาด้วย คือ algae extract เนี่ยเขาจะมาเสริมฤทธิ์ในการเหมือนแบบเสริมการลดเม็ดสีได้ แล้วก็แบบปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ
ค่ะ
แล้วก็มีตัว cica หรือว่า centella มาเพื่อแบบลดการระคายเคือง เพราะว่าเฮ้ยเขากลัวว่าใครที่แบบผิวแบบแพ้ง่ายใช้
อืม
AHA แล้วจะระคายเคือง ไม่ต้องกลัวเลยครับ คือ number 7 ตัวเนี้ย AHA complex เขาคิดมาให้แล้วว่าเฮ้ยเขาแอบใส่ cica มานิดนึง เพื่อที่จะแบบเฮ้ยลดการระคายเคืองจากการใช้
อืม
AHA นั่นเองอ่ะเดี๋ยวให้ดู texture ดีกว่า คือตัวเนี้ยแต่ว่าลองใช้มาแล้ว
นี่ค่ะ
แล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยใช้ง่ายสบายผิวด้วยครับ
นี่
นี่เนื้อเซรั่มก็จะเป็นสีแบบน้ำนมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายมากๆ
ใช่
และอย่างหนึ่งที่ชอบมากนะครับ เขาจะมีความแบบเฮ้ยกลิ่นที่แบบหอมอ่อนๆ ไม่ฉุนจนเกินไปทำให้แบบเวลาใช้ครับเรา happy ใช้ง่ายทาได้แบบตอนกลางวันกลางคืนเลย
อืมใช่ค่ะ เราบอกเลยว่าทาแล้วไม่เหนียวด้วยแค่ฟังส่วนผสมนี่ก็โปรสมชื่อแล้วค่ะคุณเต๋า
ไม่เหนียวครับ ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ส่วนผสมดีนะครับ
ค่ะ
ตัวโปรไบเซรั่มของเราตัวนี้เขามีการทดสอบว่าหลังใช้
อืม
1 สัปดาห์ครับทำให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นเลย
อืม
ดังนั้นใครที่แบบผิวหมองคล้ำเนี่ยลองใช้น้องคนนี้ต่อแบบ
ค่ะ
1 สัปดาห์เนี่ยจะเริ่มเห็นผลแล้วว่าเฮ้ยผิวเราเริ่มกระจ่างใสขึ้นและนอกจากนั้นนะครับกว่า
ค่ะ
81% ของคนที่ใช้นะครับบอกว่าเฮ้ยผิวเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นหลังใช้เลยครับ
ค่ะ โอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าผิววาวฉ่ำไบรท์สไตล์มือโปรค่ะมาที่ปัญหาต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณเต๋าบอกเลยว่าปัญหานี้บีมอินมากเพราะว่าประสบพบเจอด้วยตัวเองค่ะนั่นก็คือปัญหาผิวคล้ำนั่นเองค่ะจากจุดด่างดำจากฝ้าค่ะคุณเต๋าอย่างนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีคะ
ครับผม หลักๆเลยนะครับปัญหานี้มันมาจากแสงแดดเลยเพราะว่าแสงแดดนะครับมันจะสามารถแบบลงไปในผิวได้ลึกมากอย่างเช่นตัว
อืม ค่ะ
UVA ซึ่งผลของตัว UVA เนี่ยมันส่งผลกับผิวหนังเราเยอะมากๆเลย
แล้วอย่างนี้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ไหนคะเราต้องดูส่วนประกอบอันไหนเป็นหลักดีคะ
ตัวหลักๆที่ควรมีก็คือตัวที่จะต้องจัดการกับอนุมูลอิสระตัวนี้เลยก็คือตัว
ค่ะ
antioxidant อย่างเช่นตัว algae extract หรือว่าสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนั่นเองครับข้อดีของสาหร่ายสีแดงคือเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัว
ค่ะ สาหร่ายสี
astaxanthin
ค่ะ
astaxanthin นะครับมันเป็นตัวที่แบบแพทย์ผิวหนังหลายๆคนเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันเป็น king of antioxidant อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนอกจากตัว
ค่ะ
algae extract แล้ววิตามินซีก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับก็คือถ้าเราใส่มาพร้อมกับตัว algae extract อะครับคือวิตามินซีก็จะไปทำงานร่วมกับ
ค่ะ
algae extract ได้ดีมากๆ
สองตัวนี้ค่ะมีอยู่ในผลิตภัณฑ์ของ Number 7 ด้วยค่ะ
ใช่ ก็คือตัวนี้เลยครับ น้องสีชมพูตัวนี้เลย Number 7 Luminous Plus Concentrate Toning Serum ตัวนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะขอเรียกง่ายๆว่าตัว Number 7 Luminous Plus ละกันนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะมี Active Ingredient 2 ตัวหลักๆ ที่เราพูดมาเลย
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเขามี algae Extract หรือว่าสารสกัดจากสาหร่ายสีแดงนั่นเองทำหน้าที่ในการปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดการสร้างเม็ดสี
ค่ะ
อย่างที่ 2 คือเขามีวิตามินซีด้วย ก็คือวิตามินซีที่เขาใส่นะครับจะเป็นตัว Ascorbyl Glucoside ก็คือเป็นวิตามินซีที่ค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวใช้ง่าย ลดเม็ดสีได้ แล้วก็เป็น antioxidant ได้ด้วยครับ
ขวดเดียวครบจบเลย
ขวดเดียวครบมากๆ แล้วก็เหมาะมากกับการใช้ตอนกลางวัน ก็คือใช้ตัวนี้จับคู่กับกันแดดครับ มันก็จะทำให้แบบเพิ่มประสิทธิภาพในการแบบปกป้องผิวจากแสงแดดได้มากขึ้น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูเนื้อดีกว่า นี่
อืม
มันจะมีความเป็นแบบเนื้อน้ำนมนิดนึงอะครับ
นี่นะคะ
แล้วว่าเวลาเกลี่ยเนี่ยมันจะ blend ไปกับผิวเลย แล้วก็ไม่ทำให้เกิดขุยไม่เหนียวเลย
โอ้
อันนี้พูดเลยแล้วก็
ใช่ค่ะ
signature ก็คือความหอมเบาๆที่เขามีจะทำให้เวลาเราทาครับ
ใช่ค่ะ
มันแบบ happy
โหบอกเลยว่าอันเนี้ยบีมต้องมีเลยเพราะว่าบีม่มีปัญหาเกี่ยวกับแบบฝ้าเล็กๆจุดด่างดำเลยบอกเลยว่าโอ้โห
ใช นอกจากในเรื่องความกระจ่างใสนะครับ สิ่งหนึ่งที่ได้จากตัวนี้เลยมันสามารถป้องกันแบบ photoaging ได้ ป้องกันผิวแก่จากแสงแดดได้ด้วย แนะนำเลยว่าตัว Number 7 Luminous Plus ตัวเนี้ยเอาไปใช้แบบต่อเนื่อง
อืม
2 สัปดาห์เนี่ยจะเริ่มเห็นผลเลยว่าเอ้ยปัญหาต่างๆเนี่ยดูดีขึ้น
ค่ะ
ฝ้ารอยคล้ำต่างๆ จุดด่างต่างๆเนี่ยจะดูจางลงได้เลยครับ
และอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆคนพบเจอค่ะนั่นก็คือหน้าหมองคล้ำแล้วไม่บายดูแบบขาดน้ำแห้งอย่างนี้ต้องแก้ปัญหายังไงคะคุณเต๋า
ครับผม ใครๆก็อยากผิวดูชุ่มชื้นถูกไหมอยากให้มันดู
ใช่
bright เราจะได้ดูแบบเฮ้ยผิวดูสุขภาพดีพักผ่อนเพียงพอแบบนอน
ค่ะ ใช่แล้วอืม
8 ชั่วโมงถ้าใครแบบเฮ้ยทำแบบที่เราบอกไม่ได้แต่ว่าอยากได้ทางลัดช่วยในเรื่องผิวหน้าเนี่ยวันนี้เราก็มีตัวช่วยครับ
โอ้ ค่ะ
ซึ่งตัวหนึ่งเลยที่จะทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีมากๆเลยแบบที่บอกไปก็คือตัววิตามินซีนั่นเอง
ค่ะ
ประโยชน์ของเขาเนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ Three Miracle อย่างแรกเลยครับคือเขาเนี่ยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวโดยเขาไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินเลยนะคือพูดง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าพูดเหมือนเม็ดสีเป็นโรงงาน คือไปยับยั้งลายการผลิตเลย ก็คือผลิตเม็ด้สีไม่ได้เลย
โอ
ใช่ มันก็เลยจะทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้น
เรียกได้ว่าปิดโรงงานแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับ ส่วนประโยชน์อย่างที่2นะครับ คือเขาไปยับยั้งอนุมูลอิสระนั่นเอง ซึ่งอนุมูลอิสระในผิวเราส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากแสงแดด ถ้าเราใช้วิตามินซีครับ วิตามินซีมันก็จะไปทำหน้าที่ antioxidant หรือว่าไปต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง
อืม
ส่วนประโยชน์ข้อที่ 3 เราอยากมีผิวสุขภาพดีก็คือเราต้องมีคอลลาเจนในผิวที่ดี
ค่ะ อ๋อ
คือวิตามินซีครับมันสามารถไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ คือมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนโคเอนไซม์ไปช่วยในการสร้างคอลลาเจนนั่นเอง
ค่ะ อืม แล้วนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมอะไรนะคะที่จะทำให้ไบรท์อิ่มน้ำอีก
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือตัวไฮยาหรือว่า hyaluronic acid นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เอาจริงๆ
อืม
ผิวคนเราทุกคนมีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะลดลงไปตามกาลเวลา
เรามีหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะที่มีทั้งวิตามินซีแล้วก็ไฮยาอยู่ใน่ตัวเดียวกันเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ใช ก็คือน้องคนนี้นั่นเองครับ ตัว number 7 ตัว
นี่
Radiant Plus ตัวนี้แบบที่บอกไปว่าเขาทำมาให้อ่อนโยนมากๆ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีส่วนผสมของวิตามินซี แต่วิตามินซีที่ใช้เนี่ยเป็นวิตามินซีที่เขาจะใช้ในรูปแบบของฟอร์มตัว TO-ethyl ascorbic acid นั่นเอง
อื
ซึ่งมันเป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีที่มันได้ผลกับใกล้เคียงตัว
ม
L ascorbic มากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็มันก็มีความอ่อนโยนใช้ง่ายด้วยดังนั้นใครที่แบบเคยใช้วิตามินซีแล้วแบบแสบแผลมาลองใช้ตัวนี้ได้เลย
อืม อ่า
และการที่เราจะได้ผลจากวิตามินซีเต็มที่เนี่ยความเข้มข้นต้องถึงด้วย
ค่ะ
น้องคนนี้นะครับเขาใส่ไปถึง 5% ดังนั้นเนี่ยสามารถหวังผล
อืม
Three Miracle ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลดการสร้างเม็ดสี Antioxidant แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ แบบที่บอกไปว่าเขามี hyaluronic acid ด้วย ก็คือมันจะช่วยเหมือนแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เวลาเราทาไฮยาลงไปในผิวอะครับ คือเขาจะใช้เป็นไฮยาโมเลกุลเล็ก
ค่ะ
ทำให้มันสามารถซึมลงไปในผิวได้ ถ้าใครใช้ตัว Number 7 Radiant Plus ตัวนี้นะครับ เอฟเฟกในผิวสุขภาพดีเนี่ยมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวกระจ่างใส
อืม
ป้องกันแก่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็เติมความชุ่มชื้นผิวฟูนั่นเอง
โอ้โหอย่างนี้บิมอยากลอง texture แล้วค่ะมีสีส้มอ่อนๆด้วยนะคะอัน่นี้
ใช่ ใช กลิ่นเขาจะมีความสดชื่นนะครับ จะมีออกแนวแบบ
ค่ะ
citrus เบาๆ
หอมมาก
ทำให้ทาตอนกลางวันแล้วเนี่ย happy แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับกันแดดจับตัวเป็นขุยเลยเพราะเนื้อเขาเบามากเนี่ย
บอกเลยว่าเพิ่งทานะคะดู glow มากแล้วก็ดูชุ่มฉ่ำอิ่มน้ำเลยค่ะ
ใช่ ใช่ครับ มี trick ในการใช้คือถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยอยากใช้แบบให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ
ค่ะ
ใช้เช้าเย็นไปเลย
เช้าเย็น
แต่ว่าถ้าอยากให้เลือกหนึ่งมื้อเพราะหลายๆคนแบบไม่อยากใช้เช้าเย็นก็แนะนำว่าการใช้ตอนกลางวันเนี่ยจะได้ผลลัพธ์มากที่สุด
ค่ะ โอ้โหวันนี้ความรู้แน่นมากๆเลยค่ะคุณเต๋าแต่บิมขอรบกวนคุณเต๋าสักนิดนึงได้ไหมคะช่วยสรุป
ครับผม
benefit กับเซรั่มของเราเอาแบบกระชับกระชับได้ใจความสั้นๆได้ไหมคะ
ผิววาวฉ่ำ bright สไตล์มือโปรใช้โปรไบครับ bright สู้ฝ้าอวดหน้าใสใช้ Luminous Plus ครับ boost ผิวกระจ่างใสทันใจหน้าไม่หมองต้อง Radiant Plus ครับ
และเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะช้อปปิ้งนะคะของจาก Number 7 อย่าลืมค่ะที่บูธทุกสาขาค่ะและใครที่อยากจะช็อปออนไลน์สามารถเลือกช็อปได้ที่ Boots แอปไปช็อปกันได้เลยค่ะแล้ววันนี้ค่ะก่อนที่จะปิดคลิปกันไปก็อยากให้คุณเต๋าฝากอะไรถึงเพื่อนๆทุกคนก่อนค่ะ
สิ่งที่อยากฝากนะครับถ้าใครแบบเอ้ยฟังคลิปนี้แล้วมีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับ
ค่ะ
product ตัวไหนหรือว่าปัญหาผิวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยครับเราก็จะแบบเอ้ยเอาคำถามมาเผื่อแบบคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นปัญหาที่คุณแบบอยากรู้หรือว่าเป็น
อืม
skincare ที่คุณอยากรู้เนี่ยก็
ค่ะ
ฝากติดตาม YouTube BootsThailand ไปด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วย EP หน้าค่ะบีมจะมี trick มีทิปเด็ดๆอะไรมาฝากทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นี่ครับบ๊ายบาย